การยื่นผู้ช่วยหาเสียงยื่นได้กี่ครั้งครับ ไม่มีกำหนดครับยื่นได้เรื่อยๆยกเว้นถ้ามีการเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนเนี่ยไม่เกิน3ครั้ง นะครับก็ท่านก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยท่านก็ยื่นได้เรื่อยๆถ้าท่านเห็นว่าใครไม่หาเสียงให้ท่านท่านก็ใช้วิธียกเลิกทำหนังสือยกเลิก ยกเลิกบุคคลใดแต่ถ้าเปลี่ยนเนี่ยระเบียบเขาเขียนไว้ว่าไม่เกิน3ครั้ง นะครับมันก็มีวิธีอื่นเราไม่อยากเปลี่ยนเราก็ใช้วิธียกเลิกแล้วก็ยื่นเพิ่มใหม่เรื่อยๆก็ได้นะครับ มาต่อที่ท่านต่อมาครับ เป็นนายกอบต2วาระติดต่อกันแล้วยกฐานะเป็นเทศบาลสมัครเป็นนายกเทศบาลได้หรือไม่ครับได้ครับ นะครับสามารถ คือการเปลี่ยนแปลงฐานะนี่ก็เท่ากับว่ามันมีองค์กรปกครองท้องถิ่นใหม่ นะครับอันที่ผ่านมาก็ เป็นคนละประเภทกันนะครับนั่นแหละครับนั่นคือหลักนะครับ เพิ่งเข้ามาดูครับถามครับผู้ช่วยหาเสียงเป็นท่านสจและถ่ายรูปขึ้นป้ายด้วยได้ไหมครับ อ๋อคำถามนี้ผมตอบไปแล้วแต่ไม่เป็นไรผมตอบให้ท่านอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันผมตอบไปช่วงต้นรายการนะครับก็คือ สามารถขึ้นป้ายหาเสียงคู่กับท่านได้ไหมได้ ไม่ว่าจะเป็นสจสสนะครับนักการเมืองนะครับข้าราชการการเมือง นะครับสามารถขึ้นรูปป้ายคู่กับท่านได้ นะครับโดยมีหลัก เกณฑ์อยู่ว่าท่านต้องได้รับ ความยินยอมเป็นหนังสือจากผู้ที่เราเอารูปมาขึ้นป้ายด้วย นั่นเองนะครับก็สามารถทำได้ครับแต่ถ้าอยากให้สจหรือสสหรือข้าราชการการเมืองไปหาเสียงช่วยเนี่ย นะครับ ท่านจะต้องส่งรายชื่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงด้วย นะครับ แต่ถ้าขึ้นป้ายเฉยๆก็ไม่จำเป็นต้องส่งรายชื่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงแต่ถ้าท่านขึ้นป้ายแล้วต้องให้ไปช่วยหาเสียงต้องส่งรายชื่อเป็นผู้ช่วยหาเสียงด้วยนะครับ คำถามต่อมาครับรูปถ่ายสมัครสมาชิกใส่ชุดปกติขาวได้ไหมครับ อันนี้ผมก็ตอบตอนต้นรายการแล้วแต่ก็จะตอบย้ำอีกก็แล้วกันนะครับ รูปถ่าย ที่เคยท่านใดที่เคยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นท่านใดที่เคยเป็นข้าราชการ นะครับแล้วเกษียณแล้วพ้นวาระจากการเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นว่าสามารถใช้รูปถ่ายที่มี เครื่องแบบที่ท่านสวมเครื่องแบบปกติขาวหรือชุดสีกากีที่ถูกต้องตามระเบียบ นะครับที่ท่านเคยมีสิทธิ์ ก็เอาไปถ่ายรูปแล้วมายื่นสมัครได้ แล้วก็สามารถที่จะเอาไป ใช้ติดป้ายหาเสียงนะครับหาเสียงได้ นะครับท่านใดที่เคยต้องบอกว่าเคยเป็นก่อน นะครับถ้าใครไม่เคยเป็นอะไรเลยตำแหน่งอะไรเลยไปใส่อันนี้ไม่ได้นะครับฉะนั้นคำถามของท่านก็ถ้าเคยเป็นนะครับก็สามารถที่จะ สวมได้แล้วก็ไปถ่ายรูปนะครับไม่ใช่ไปสวมเพื่อแสดงตนว่าตนเอง เป็นสบต.อยู่นะเช่นไปร่วมงานราชพิธีไปสวมเพื่อไปออกงานงานบุญงานบวชงานแต่งงานอันนี้ไม่ได้ นะครับอันนี้ไม่ได้เด็ดขาดแต่ถ้าสวมเพื่อไปถ่ายภาพเฉยๆเพื่อจะมาสมัครแล้วก็ไปขึ้นป้ายหาเสียงอันนี้ทำได้นะครับ